ดีครับผม A Black Magic Thailand วันนี้อยู่ที่พัทบองนะฮะวันนี้เจอลูกอาจารย์สายกาก็ชื่ออาจารย์
ចារៈ
อาจารย์ระนะฮะเราได้มาอีกครั้งหนึ่งมาหาอาจารย์ละ
เป็นลูกสาวเขา
เป็นลูกสาวเขาแล้วก็สืบทอดเจตนารมณ์ของอาจารย์สาริกาวันนี้เรื่องที่เรานำเสนอนั้นเป็นเรื่องความเชื่อของทางกัมพูชานะฮะหรือความเชื่อของทางเขมรเราเป็นมนต์ดำเนาะเรามีน้ำมันพายก็จองขจองอาถรรพ์เจาะกระบาลแล้วก็สักยันต์นะฮะที่นี่ก็จะมีการสักยันต์นะครับเรียกเสน่ห์ทำเรียกผัวเรียกเมียกลับนะฮะอาจารย์มีชื่อเสียงไหมพี่อ้วน
ครับ มีมาหลายปีแล้ว
มีมาหลายปีแล้วอ่าพี่อ้วนมองกล้องเลยดิอ่าอันนี้พี่อ้วนนะครับก็มาจากปอยเป็ดกันมาลุยกันนะฮะอาจารย์ก็จะเก่งมากเลยนะครับตั้งแต่พ่อเสียเนี่ยก็รับงานเยอะมากเลยนะฮะ
ครับ ครับ
ก็ไม่มีเวลาพักผ่อนก็ก็อาจารย์นี่เก่งมากปะแกปะแกครูปะแกอาจารย์ละนะฮะวันนี้เราดีใจมากที่ได้มาเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งประเทศเขมรได้เปิดแล้วนะครับท่านผู้ชมเข้าได้ไม่ยากก็เหมือนปกติฮะแต่ต้องมีพาสปอร์ตวัคซีนนะฮะฉีดหรือฉีดวัคซีนครบสามเข็มขึ้นไปก็จะดีนะครับส่วนเรื่องความเชื่อนั้นมีคนมาทำเยอะไหมถามอาจารย์ดิ
เมนมันนึงมาถวยจราเนี่ย
មានតែខ្ញុំទទួលតែភ្ញៀវក្នុងស្រុកសិនអញ្ចឹងណា
อ๋อเขาบอกว่ามีมีคนเยอะ
มีคนเยอะมากเลย
ครับแต่เขาไม่รับเยอะนะ
อ๋อไม่รับเยอะรับนิดหน่อยแต่ไม่ค่อยรับ
รับนิดหน่อย กลัวติดโควิด
อ๋อกลัวติดโควิดกันช่วงนี้ก็ปลอดโควิดละก็ฉีดวัคซีนอะไรก็ได้มาได้นะฮะที่พัทบองก็มีอาจารย์เก่งๆนะครับอันนี้เรานำเสนออาจารย์ผู้หญิงอยู่ที่พัทบองชื่ออาจารย์ละนะครับผมเคยมาสัมภาษณ์ก็มาทำกันบ่อยๆเมื่อตอนที่ยังไม่ติดโควิดนะครับก็เดินทางกันมาที่พัทบองวันนี้เราก็มาบ่ายแล้วนะนะฮะท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมสนใจเนี่ยมาหาอาจารย์ได้เลยนะครับอาจารย์ยินดีต้อนรับนะครับ
<laughs> ครับ ครับ
A Black Magic Thailand ช่องผมก็จะเป็นช่องแห่งความเชื่อศาสตร์แห่งความเชื่อของทางมนต์พิธี เรื่องทำเสน่ห์นะฮะ หรือว่าเรียกจิตแฟนกลับมานะฮะหรือทำให้คนรักคนหลงอาจารย์นี่จะเก่งมากพ่อเขาเก่งเนาะแต่พ่อก็เสียละ
ครับ พอเขาเสียแล้วหลายปีแล้ว
นะฮะป้าป้าก็เสียหลายปีแล้วป้าป้าสันกานะ
ចា
ไอ ยมโจเจตอาถรรพ์นะพ่อคุณพ่อเนี่ย
អឺ
ปากแกปากแกเนี่ย
ចា
นะ ก็ผมได้มาทำกับคุณพ่อเขาครับอาจารย์นี้ก็เก่งมากนะครับเยี่ยมจริงๆนะฮะวันนี้เราได้มาตือที่พัทบองพยมตือพัทบองมาหาอาจารย์นะครับวันนี้นะฮะท่านผู้ชมที่สนใจในศาสตร์ของเขมรแท้ๆนะฮะเราอยู่ในที่พัทบองเลยไม่ได้อยู่ในไทยนะฮะแต่แต่ขอบอกก่อนถ้าใครจะมาก็ต้องทำพาสปอร์ตข้ามแดนมานะครับขอบคุณมากครับท่านผู้ชมถ้าสนใจมาพี่อ้วนบอกเลยมองกล้องด้วย
ครับ
มามามองกล้องเนี่ย สวัสดีครับคนไทยบอก
พี่พูดเองเลย
อ่าอ่าสวัสดีครับคนไทยถ้าอยากจะมาพี่อ้วนเขาอายวันนี้ไม่ค่อยกล้าสู้กล้องนะฮะผมก็อยากจะเชิญชวนคนไทยได้มากันนะครับสำหรับวันนี้นะฮะอาจารย์เก่งนะครับขอบคุณครับอาจารย์ละอาจารย์อ่า อ่านิเยขแม ให้คนมา
เอาคนที่ไป
ចា
อ่า
អរគុណច្រើន
อ่าอาจารย์ไม่พูดมากนะฮะแต่มนต์พิธีนี้ขลังมากเลยนะปากแกนะครูโอเคครับขอบคุณมากๆครับ
ចា